เอาล่ะทุกคนก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ ทุกคนวันนี้ก็เป็นเรื่องงามยามดีนะทุกคนที่ผมได้มาประกาศว่าผมเนี่ยได้เข้าแก๊ง lk เป็นที่เรียบร้อยแล้วทุกคนแต่มันน่าเจ็บใจอย่างหนึ่งที่ตอนนั้นผมเข้าแก๊งได้แล้ว ไฟดันดับทุกคนไฟดับแล้วผมไอคลิปที่ผมอัดไว้เนี่ยตอนที่คุยเป็น story ที่ได้เข้าอ่ะไฟมันหายหมดเลยครับทุกคนวิดีโอนั้นมันหายไปเลยนะทุกคนคือเป็นอะไรที่แบบเหี้ยมากอ่ะเป็นอะไรที่แบบ ที่สุดแล้วอ่ะคือ story นี้มันดำเนินมาตั้งนานอ่ะแต่ว่าแบบมันดัน โอ้เซ็งพูดเลยว่าเซ็งมากแต่ว่าสุดท้ายแล้วได้เข้า lk หมอเกือบชะตาขาดแล้วสุดท้ายแล้วผมก็ได้เข้านะครับ lk ก็คือใส่ใส่ชุดอะไรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะทุกคนก็บอสชักนมใจดีบอกเลยว่าสุดท้ายแล้วเขาใจดีมาก แล้วก็ทุกคนในแก๊งก็ดีใจเอ้ยใจดีมาก ก็ขอบคุณทุกคนที่อยู่เป็นกำลังใจให้ผมมาจนถึงตอนนี้ผมได้เข้าแล้วนะทุกคนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆในแก๊ง lk แล้วก็ขอบคุณบอสชักนมที่ให้โอกาสผมนะทุกคนโอเค ตอนนี้ก็ได้เข้าแล้วนะก็ถ้ามี story อะไรก็ขอให้ทุกคนติดตามผมต่อไปด้วยนะครับทุกคนเร็วๆนี้ได้ stream แน่นอนนะครับผมโอเค ก็เดี๋ยวรอติดเน็ตติดเน็ตก่อนเนาะอันดับแรกเลยขอติดเน็ตก่อน ตอนนี้เน็ตยังใช้เป็นเน็ตโทรศัพท์ได้อยู่เลยนะทุกคนโอเค เดี๋ยวเราไปหน้าบ้าน lk เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราต้องไปเริ่มเข้าหาสร้าง connecting กับคนในแก๊งด้วยนะทุกคน และสำหรับใครที่อยากจะดูฉากที่ผมได้เข้าแก๊งก็ไปดูใน stream ของบอสชักนมของเมื่อวานได้เลยนะทุกคนก็มีอยู่นะครับผม นี่พี่เบลวันแรกครับทุกคน พี่พี่เบลปะครับ อยู่ไหมครับใช่ใช่ใช่พี่เบล สวัสดีครับพี่ <laughs> ผมจำได้แล้วพี่ขอบคุณพี่มากนะครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ชื่อฮันนี่ครับ
ฮันนี่โอเคครับยินดีที่รู้จักครับ
เช่น
ผมก็มองเห็นไฟเขาอยู่นะ
มีอะไรถามพี่ได้
ไม่รู้ว่ะ
ได้ครับขอบคุณ
ดูว่าจะไว้ใจได้แค่ไหน
เขาอะไรหรือเปล่าติดธุระอะไรเปล่า
พี่ครับสวัสดีครับ ชื่อชื่ออะไรครับ
ชื่อฮารุครับ
ชื่ออะไรนะครับ
สมมติเราไม่ได้ไม่ได้แบบไม่ได้โอเคกับตรงนั้นใช่ไหมที่เขาพูดอะพวกเดินหมาก
ซากะครับซากะ
ซากะ
เราติดแล้วเนี่ย
โอเคครับ
ครับผม
จะบอกว่ามึงเป็นหมากหมากฮอตอะ
ใครไหมเนี่ย คนไหนวะเนี่ยมีคนเดียวได้ไหมนี่เราต้องเริ่มจากคนที่แยกวง ใช่สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดี
ชื่อชื่ออะไรครับพี่
ชื่อบางทีนครับ
ได้เช็ค
ชื่อชื่ออะไรนะครับ
ชื่อทีนครับชื่อทีน
ใช่
ทีนนะครับอ๋อโอเค
ใช่ครับใช่
ดีที่รู้จักครับ
ไอยอน
กูมีย้อนหลังดูไหม
เราชื่ออะไร
ชื่อซากะครับพี่
โอเคครับ
เพื่อนหลายมีเพื่อนใจมาหลายคนอยู่ถ่ายรูปไว้ใช่ปะ
ชื่อทีน
อย่านะ
สวัสดีครับพี่ชื่ออะไรครับ
ว่าไง
อุ้ยชื่อชื่ออะไรนะครับ
กีฬาสตาร์บอย
ครับยินดีที่รู้จักครับผมซากะครับ
ครับ
พี่พี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายอ่ะ
เป็นผู้ชายดิโดนแกล้งโดนพี่แกล้ง
อ๋อโอเคครับพี่ชายชื่ออะไรครับ
ไทเดนไทเดน
ชื่ออะไรนะครับ
ไทเดน
ไทเดนเหรอครับ
ใช่ใช่
โอเคครับสวัสดีครับผมชื่อซากะครับ
เอาเดี๋ยวเดี๋ยว
ให้ให้น้องใหม่แนะนำตัวไหมเขาเพิ่งเข้ามาคนอื่นจะได้รู้จัก
แนะนำตัวครับแล้วก็โกนหัวด้วย
ได้ได้ครับ
อันนี้
แนะนำให้ search ช่องนี้นะครับ ช่อง
แนะนำตัวแล้วโกนหัวด้วยนะครับน้อง
ไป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 ยืนข้างนอกไป
ไหนเด็กใหม่อ่ะไปดี
นู่นไปยืนบนเขานู่นวิ่งขึ้นไปบนเขา
บนบนเขาเลยเหรอ
เออวิ่งขึ้นไปบนเขาแล้วค่อยวิ่งลงมาไปเร็ว
วิ่ง
ใคร
ลงมาต้องหัวล้านนะน้อง
ลงมาต้องหัวล้าน วิ่งตกลงมาตายได้เหรอไปวิ่งอ้อม
ๆอะไรอ่ะ
ออกมานั่งนี่ดีกว่าเพื่อน
เฮ้ยอะไรอ่ะ
สวัสดีครับ
ถ้าเป็นกูโดนแล้ว
ไอ้ยาถึงเรานั่งคนละท่าก็เป็นเพื่อนกันได้ไหม
เออ
อืมแบ่งแยกเกินเดี๋ยวนี้
ที่มึงเกรงใจเด็กใหม่หน่อยดีเด็กใหม่อย่าแนะนำตัวพูดแรงหนักวะเฮ้ย
ใครมาใหม่ไปยืนข้างหน้าดีเพื่อนจะได้รู้จักอ่ะฮันเองก็ยังจำชื่อไม่ได้เวลาเช็คชื่ออ่ะไปเร็ว
หมูด้วย
อ่าเองกาหมูแล้วก็เซซี่อ่ะ
มึงรู้ยังเรื่องเนี้ย
ไม่ให้คนแก่เอ็ม
ยังไม่รู้เลยคืออะไรงงว่ะ
นี่ครับ
เรา
ถ้าเราคนน่ารักกันนะพี่เนาะ
เริ่มจากใครเนี่ย
เฮ้ยไอเบลพูดอะไรเขาจะแนะนำตัว
นี่เขาคุยเรื่องท่านั่งกันอยู่อะไรของมึงเนี่ย
แนะนำตัวเลยครับสุดหล่อ
โอเคครับผมชื่อซากะครับผมอายุยี่สิบสองครับฝากเนื้อฝากตัวด้วยครับทุกคนครับ
ความสามารถความสามารถนะความสามารถนะ
ความสามารถเล่นกีตาร์ได้ครับ
ไม่มีปีอันนี้การร้องเพลงเป็นอ่ะร้องร้องดิให้น้องมาดีกีตาร์
เฮีย
มันมันจะไม่ตรงหรือเปล่า
มันได้เหรอบอลไม่ได้เสียงมันไม่ได้หรือเปล่า
บอลตังให้ล้านหนึ่งเออให้ไปเข้าแก๊งไอ้เหี้ยนี่หัวเหลี่ยมไอ้เหี้ย
อืม
หัวเหลี่ยมไอ้เหี้ยมาเอาเหรียญแก๊งเข้าไอ้เหี้ย
มีความสามารถอื่นไหมน้องเอ้ยเยี่ยมหน่อยดิจะคุยกับเด็กใหม่
ไอ้เหี้ย
ผม
ได้แบบดูดูให้ท้ายจัดอะ
ผมโอนตังไปแล้วพี่ผมโอนตังไปละ
เออ
แต่
เออจ่ายแล้วอะไรโอ
อะไรอ่ะ
อันนี้ลองนี้อะไรอะไรมีอย่างอื่นอีกไหมที่ไม่ใช่กีตาร์
เอ่อ
เรื่อง
อืมไม่ไม่น่ามีแล้วครับ
เอ้ยล้นนั่งข้างพี่ดิ
ในทวิตคืออะไร lk
สวยต้องใช้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เราไปเก็บก่อนนม
เขาเขียนว่า lk
นั่งคนละท่าก็ได้นะเว้ยน้องเออสวยเพื่อนกันได้เว้ย
ในทวิตอะไรอ่ะ
เขาพิมพ์เขาเขียนแค่ lk
ดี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 กีตาร์ดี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 น้อง
ได้ได้ครับ
ปล่อยปล่อยจาง
ครับผม
พอจัด
โคตรดีอ่ะ
ไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบไอ้บ๊อบ
ไอ้บ๊อบจะให้หนึ่ง M นี่ใช่ปะ
เออเดี๋ยวให้ไปเข้าแก๊งเลย เอ้ยแต่เองอย่าเหลี่ยมไปเอาเหรียญแก๊งในตู้พี่ไปเข้านุ้ย
พี่ผมโดนแตะพี่
พี่คิดมากพูดเล่นแหลมไม่ได้หรอก คนในแก๊งอ่ะพูดเล่นนะคิดมากเลยน้อง
โอเคมาทุกคนอันดับต่อไปเข้าแก๊งมาแล้วก็ต้องทำยังไงไป AirDrop โอเคเดี๋ยวเราจะไปเล่น AirDrop ครั้งแรกกันนะทุกคนไม่รู้ว่าจะทำได้ดีแค่ไหนแต่พูดเลยว่าค่อนข้างที่จะตื่นเต้นอ่าพี่พี่พี่ฮันครับพี่ฮันนี่
ครับครับ
ขอไว้นะไปจองทำ
AirDrop ไปต้องใช้ของอะไรบ้างครับ
ที่สุดเลย
เอ่อ
ไอ้บ๊อบมันก็ไม่ต้องรีบขนาดนั้นก็ได้นะเว้ย
คนเก่งเขาไม่ต้องหาพื้นที่
เร็วรีบเร็วให้น้องเราทุ่มเทอ่ะมีค่าไว้น้องสวยน้อง
ยานอะ
เกาะที่ชุบยา
จริง
ใช่ใช่
ขึ้นขึ้นไปเอาข้างบน
คนที่
บนบนไอ้
ลูกนี้ไม่ได้แจกมั้งถ้าพี่จำไม่ผิดนะ
โอเค
ปกติเขาจะแจกก่อนไปแต่ว่าลูกนี้พี่พี่เพิ่งมาน่าจะยัง
โอเค
ใช้ของส่วนตัวไปก่อน
ได้ได้
ว่าว่า
หลักคือที่ชุบกับเกาะ
ก็คือของผมมันอยู่ในตู้ตู้ครับคือเอาที่ไหน
ตอนนี้นะ
คนในแก๊งต้องช่วยกันเรื่องกูเรื่อง
ตอนนี้เหรอ จริงๆเราต้องเอาใส่ตัวไว้ตลอดเลยนะ
อ๋อได้ครับได้ครับ
จะไปเอาเลยหรือเปล่าถ้าไปไปได้
ได้ได้ครับเดี๋ยวผมไปเอา
เดียด้วยใช่ไหม
ไปไปเบิกรถเดี๋ยวพี่ไปด้วยเอาระเบิดไป
นี่ใครอ่ะ
โอเคไป นี่
กูกูเนี่ยกูยังโดนติดเรื่องเงินหนึ่งล้านอยู่เนี่ยตอนนี้
หยองอะหยองอยู่ปะเลยไปเลย
พี่ดอ
เข้ามาอยู่โอเค ไม่เคยเล่นนะทุกคน
แล้วก็ airdrop อันนี้มีคนแจ้งยังยังเนาะ
ครับ
เอ่อ airdrop จะมีลูกสองทุ่มครึ่งกับห้าทุ่มครึ่ง ถ้าไม่มาลูกนึงก็คือตีไปว่าลูกละสองหมื่น
โอเคครับ
ส่วนวันวอลบ้านห้าหมื่นอ่ะฮะ
อ่า
ถ้าไม่มานะ
ก็คือถ้าก็คือฟาร์มอยู่แล้วถ้า airdrop มาก็คือรวมใช่ไหมพี่
อ่าปกติเราจะรวมที่บ้านกันก่อนที่จะมี airdrop ก็ประมาณสักสองทุ่มยี่สิบอะไรเงี้ยเราต้องอยู่บ้านละ
โอเคครับผม
อ่ะฮะแต่ว่าของส่วนใหญ่ที่ใช้อ่ะเราเราต้องเตรียมใส่ตัวตลอดเพราะเราไม่รู้ว่า story เราจะมาตอนไหนเข้าใจ feel ปะ
ได้ได้ครับ
อ่ะฮะ
ก็คือ
เดี๋ยวอ่ะฮะ
หลัง
ไปให้ถึงตู้ก่อน
โอเคครับ
เดี๋ยวน่าจะ warp ตรงตู้ไปเลยก็ได้ทิ้งรถไว้ล็อกรถด้วย
ได้ครับได้ครับ
เดี๋ยวไม่ทันวงพี่ต้องไปเช็คชื่อล่วงหน้าด้วยรถแล้วก็ไปเลยตอนนี้
โอเคครับได้
มันเหลือร้อยวิ
ไปแล้ว เอาว่ะ เอาว่ะ นี่ ตื่นเต้นจัด โอ้แต่ของเอามาไม่พร้อมว่ะทุกคนแต่ไม่เป็นไรครั้งแรกเนาะไม่เป็นไรเนาะให้อภัยกันเนาะ <laughs> ตื่นเต้นว่ะเดี๋ยวอยู่ไปมันก็จะมีอะไรลงตัวมากกว่านี้เนาะ เอาแล้วว่ะ ระเบิด
ใจเย็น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 
หลุดหลุดเขาหลุดเขาหลุดเขาหลุด
ยังไงเราเอาเลยไหม เขาเอาแล้วล่ะไปเปิดเลย
เล่นเล่นตรงนี้แหละเล่นเล่นเล่นตรงนี้แหละเล่นเล่นตรงนี้แหละลงมาลงมาลงมาเล่นเล่นตรงนี้เล่นตรงนี้แหละ
อุ้ยทำไมไปโดนศพวะ สวยจัด ตาย
วนมาวนมาวนวนมาเล่นตรงวนวนมาเล่นตรงนี้ของ lk
อุ้ยโดนสตัน โอ้ นัวว่ะนัวจัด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 
ชุบยังชุบยัง
ตายละตายไหมตรงนั้นอ่ะ อุ้ยเดี๋ยวเอ้ยกูไปตัดพี่เขา
ชุบเอกยัง
ไม่มียาชุบด้วย
ตายเปล่าตายเปล่าผม
สวยจัด โอเคได้ไหมโอ้กูเล่นแบบเอ้ย
ชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ ชุบชุบ
ไลเกอร์เขามาเอาเมื่อกี้ใช่ปะ ยังอยู่ให้ไม้เล่นดีกว่า
ชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว เข้าไปกินเข้าไปกินดิ
โอ้
ตายอีกตายอีกตาย
ไอ้ไลเกอร์เหลือเยอะไลเกอร์เหลือเยอะมากไอ้สปาร์คลี่ลีขึ้นมานี่ไลเกอร์กับหมดอ่ะ
ตายอีกตายอีกตาย
เอ ไอ ฮันชุบ เอ ไอ โอเคสวย เอา เอ ไอ ฟื้นเหรอเฮ้ยครบหน่อย
ชุบนมชุบนมชุบลุงเด่นยิงนมหน่อยยิงนมหน่อยเอาเองกูให้ กูให้หมดกูให้หมด
ใจเย็น
ตายอีกตายอีกตายอีก
สวย
ตายเยอะ
ตัวเดียวตัวเดียวโอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
เพื่อนให้หมดเร็วหมดแล้ว
หมดแล้วจะหมดแล้วหมดแล้ว
หมดแล้วหมดแล้วได้ไหมได้ไหมได้ไหม
ไปเล่นกันตรงเนี้ย
ตื่นเต้น มันจะมันจะมันจะนวงนัวทุกคนมันจะโดนเพื่อนกันเอง
ตายแล้วใช่ไหมสวยหมดยัง
นี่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 
ออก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 
ชุบชุบชุบ
แล้วก็
เหลือตัวนึงเหลือตัวนึง
เอานี่อะไรอ่ะ
อีโมดิ
พี่หมาปาดพี่หมาปาด ตัวตัว
แทงแต่กูเพื่อนอันเนี้ย
ตาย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 
สวยหนุนสวยหนุนสวยหนุน
ครับเขาลอกครับเขาลอกครับ
หลังเลยมานี่
ตรงไหนกะนี่
ตัวเดียวตัวเดียวสองหนึ่งพอสองหนึ่งพออย่าอย่าอย่า
เฮ้ยเขาตื่น
เฮ้ยโอ้โห
เฮ้ยรถแดงคันนึงรถแดง
เฮ้ยรถแดงรถแดงชุบรถแดงชุบ
พี่พี่ครับเตะครับพี่
ไอ้ของดิโอ้
แล้วก็วิ่งไปแล้วแทงไปเลยแทงยันเลยแทงยันเลยแทงยันเลย
เล่นเล่นให้เขาเล่นกัน
ไปแล้วสวย
ชนะเนี่ยใช่ปะ
สวย
ชนะไหมอ่ะ
กุยโมกุยโมกุยโม
โอเค
หมดยังหมดยังหมดยังขอเก็บได้ไหมจะ
ไอ้ทุกคนทุกคนเก่งมากเลยว่ะทุกคนเก่งมาก
พี่ขอเก็บทีเพื่อนถูกเพื่อน
เฉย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 คืออะไรอ่ะ
โอ้
ดูดิ
กูขอได้ไหมกูจะรีวิวรีวิว
ครั้งแรกนึกว่าจะแพ้แต่ lk เก่งทุกคนนะผมว่า
พี่ขอเฮ้ยกูจะรีวิว
พี่พี่เอาเก็บ
ไอ้บ๊อบแคนเซิลดีกูจะรีวิวของ
เอาแล้วทำไมไม่เล่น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 
เล่นไม่ได้ตัวบั๊ก
ตัวบั๊กห้ามเก็บ
โอ้ขอรีวิวไม่ได้หรอ
เดี๋ยวเขารีวิวในตัวดิตัวบั๊กห้ามเก็บโดนะเนี่ยแต่ยกยืน
เดี๋ยวช็อตทีเป็นไรปะเราเองครับ
มาดิ
เอาปะกับกับที
ไอ้งอกดูของเพื่อนไปรอดูที่บ้านนะ
อะไรอะไรนะครับพี่
กินพีแบ็กกลับเลย
เอาใส่เอาใส่
ใส่ใส่ใส่ตู้ให้หมดเลยใส่ตู้ให้หมดเลย
มามามา
เจอกันบ้านเพื่อน
ไปบ้านแล้วล่ะ
ไอ้
กดรับกดรับ
พิมพ์กลับมาหน่อยเอออุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อยมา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 
กดรับกดรับกดรับ
อุ้มหน่อยอุ้มหน่อยอุ้มหน่อย
เยอะจ้า
โอเค
อุ้ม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 
เฮ้ยขอขอขอกลับด้วยใครใครก็ได้ขอกลับด้วยพี่แคท
เกาะหลังพี่เขากลับ
ด้วยมีใครมาไหม
เกาะหลังพี่เขากลับ
พี่ปิ้งไงพี่ปิ้งพี่ปิ้งกับพี่ไฮอ่ะ
ปิ้งมันก็ตมไม่ใช่หรอ
ไปแล้วจ้า
ผมก็แคสนะ นี่ลุงเด่นป้าลุงเด่นกลับด้วยดิอุ้มหน่อยดิ
โอเค กลับมาที่เดิม โอเคทุกคน story นี้ก็จบไปได้ด้วยดีนะครับทุกคนก็พี่ๆใจดีทุกคนเลยนะทุกคนแล้วก็ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้กับผมมาโดยตลอดนะครับทุกคนวันนี้ก็ทำสำเร็จแล้วนะทุกคนครอบครัวนี้บอกเลยว่าใครได้เข้ามาอยู่เป็นอะไรที่อบอุ่นมากครับทุกคนทุกคนไม่มีใครยิงเลยนะทุกคนโอเคก็ฝากติดตาม story ต่อๆไปของผมด้วยนะทุกคนขอบคุณมากๆครับทุกคนที่อยู่ข้างๆกันมาตลอดบ๊ายบายครับจุ๊บๆ